เผ็ดมากพี่ <laughs> น้ำใจเป็นตำถั่วที่อยากกินมา แบบ หลายเดือนแล้ว ขนมจีน ลูกชิ้นทอด โอ้ย อันที่จริงอุ้มตั้งใจ จะเอาไว้ให้โคล่าอาบน้ำนะคะ แต่ว่า เอามาล้างถั่วก่อนแล้ว <laughs> ค่อยอาบน้ำให้หมา ภาพอย่างนี้ปล่อย เผ็ดสลบ วิวหลังบ้าน <laughs> สภาพยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ มันยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะพี่ๆ บ้านเรา สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดียาม บ่ายสองแล้วค่ะ จากประเทศเซอร์เบียวันนี้ร้อน แต่มีเมฆ มันก็เลยทำให้แบบว่าคลายร้อนอยู่ในร่มก็จะเย็นๆสบายนะคะ ไม่ถึงกับแบบร้อนช็อกเหมือนวันๆก่อน มีพี่ๆถามอุ้มมานะคะว่า ไอ้ถั่วที่อุ้มไปเก็บ แล้วก็ไอ้ถั่วขาวๆอะค่ะ ที่เห็นออกคลิปบ่อยๆอะรสชาติมันจะเหมือน ถั่วบ้านเราไหมแล้วเอาไปทำอะไรกินนะคะ วันนี้อุ้มจะพา ทุกคนมากินตำถั่วขาวกันค่ะ ซึ่ง อุ้มไปซื้อมานะคะ2หรือ3กิโลนะคะพี่ๆอุ้มจะพาพี่ๆมากินตำถั่วขาวกันค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกนะว่า รสชาติมันสู้ถั่วฝักยาวบ้านเราได้ไหม หรือสู้ถั่วที่เยอรมันได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าอุ้มจะตำยังไงอะไรยังไงมีผักอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องเนี่ยค่ะ ก็ตัดหัวตัดหางเหมือนเราถั่วบ้านเราแหละค่ะพี่ๆมาค่ะเดี๋ยวอุ้มจะมาตำถั่วค่ะ วันนี้แซ่บๆด้วยกันวันนี้ไม่มีคลิปอะไรสาระลงนะคะ แต่แค่อยากจะมีพี่ๆถามอะค่ะเนาะเดี๋ยวอุ้มก็จะมาตำให้ดูว่ามันตำแล้วมันรสชาติเหมือนบ้านเราไหมมันแก้กินแก้ขัดได้ไหมมันกินได้ค่ะพี่ๆอุ้มก็กินประจำเลยนะคะ เราก็เน้นปลาร้าเน้นชูรสนี่ใส่ไปก็ผงนัวอะไรก็นัวอะไรก็อร่อยแล้วค่ะเนาะพี่ๆเนาะ มาค่ะเอ๊ะอะไรติด ก็ เดี๋ยววันนี้จะกินตำถั่วกับขนมจีนนะคะ ซึ่งอุ้มไม่ได้กินขนมจีนมา 3 เดือนกว่าแล้วค่ะพี่ๆเส้นขนมจีนแบบ ซื้อมาจากเยอรมันนะคะ ก็ยังไม่ได้กิน แล้วก็มีผักนี่เลยจ้า ผักสดๆจ้าบางอันก็เก็บมาจากในสวนของเพื่อนบ้านนะคะส่วนบางอันก็ซื้อในตลาดนั้นเลยจ้าเพราะว่าเรายังไม่มีสวนเป็นของตัวเองเนาะแล้วที่วันนี้นะคะอุ้มอยากจะ ภูมิใจนำเสนอนั่นก็คือหัวหอมค่ะพี่ๆเราจะมากินตำบักถั่วกับหัวหอมกันค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ากินได้ไหมอร่อยหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวอุ้มกินหลายรอบแล้วค่ะอุ้มว่าหอมที่นี่มันหวานและมันจะเผ็ดๆนิดๆนะคะมันก็เลย เหมาะเจาะสำหรับเราคนกินเผ็ดนิดๆเนาะอุ้มจะมาหั่นเป็นชิ้นนะคะฝานยังไงก็ได้แล้วแต่พี่ๆค่ะแล้วก็แช่ในน้ำเกลือกับน้ำส้มสายชูนิดนึงอะค่ะประมาณสัก10นาที5นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆเนาะล้างยางเขา แล้วมาดูกันค่ะว่าเราจะกินได้ไหมอะไรยังไงมาจ้าอันดับแรกเราก็จะต้องมาจัดการตัดถั่วก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปตำถั่วกันค่ะมาค่ะ อุ้ยนั่น เกลือค่ะนิดหน่อย น้ำส้มสายชูเหยาะไป นี่
ทำให้สะใจไปเลยวันนี้
รกอย่างเงี้ยเหรอลูกโอ้ย รกมากเลย เอากระดูกลงไปลูกไม่สภาพเป็นอย่างนี้ เผลอแป๊บเดียว มัวแต่ไปหั่นถั่วเอามา เอามา ใครสั่งให้เป็นนิสัยอย่างนี้ ฮะ ใครสั่งให้เป็นนิสัยอย่างนี้ดูแม่ ปล่อย แวะ เผลอไปตัดถั่วนิดเดียวเองแป๊บเดียวกลับมาสภาพอย่างนี้ปล่อย คนละ ปล่อยเลย ไม่ใช่ของกินเล่นนะนี่ปล่อย นี่ไงกระดูกหนู หนูกระดูกหนูเอานี่เอาที่ชุบให้มามี นิสัยเสียมากเลยหมาตัวนี้เอานี่กระดูกหนูเนี่ยอ่ะเนี่ยกระดูกหนูเอาไป เน่ นั่นน่ะขาตั้งกล้องอย่าไปยุ่ง มามียังมีอยู่อันเดียวด้วย ขนมจีนสำเร็จรูปของเรา มาค่ะซิมเบิงลูกชิ้นทอดแบบ เมืองไทยก็มีนะคะ อันนี้เป็น ถ้าภาษาเยอรมันก็วินเนอร์นะคะ เหมือนกันเหมือนไส้กรอกเหมือนที่เราซื้อตามตลาดนะคะ ที่ว่า ลูกละบาทอะไรเงี้ย ฟินค่ะฟิน รอดแล้วเรารอดแล้ว ที่ล้างถั่ว ส่วนน้ำเราก็เอาไว้อาบให้หมา แช่ทิ้งไว้ อันที่จริงอุ้มตั้งใจ จะเอาไว้ให้โคล่าอาบน้ำนะคะ แต่ว่า เอามาล้างถั่วก่อนแล้ว <laughs> ค่อยอาบน้ำให้หมา เป็นการใช้น้ำที่แบบว่าคุ้มคุ้มคุ้ม และมีคุณค่ามาก นี่ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 4-5 นาทีเนาะ ไปค่ะ เตรียมอุปกรณ์กัน 5 นาทีผ่านไป อย่างนี้แหละ แช่ไว้ พริก เผ็ดสลบแน่ๆ เดี๋ยว โอ๊ย พี่ๆตำบนโต๊ะไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวขาโต๊ะมันพังแล้ว มาตำตรงนี้แหละค่ะเอาแบบ เถื่อนๆนี่แหละเด้อ อย่าเพิ่งว่ากันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวให้บ้านเรียบร้อยก่อนจริงๆไอ้สมบัติตรงเนี้ยที่ทุกคนเห็นมันจะต้องไปอยู่บ้านซัมเมอร์ แต่ว่า เขาทำช้าค่ะพี่ๆจริงๆในความคิดของเรานะคะว่าถ้าเรามาอยู่เซอร์เบียแล้วเนี่ย บ้านมันคงเกือบเสร็จ 100% อย่างน้อยเราก็เอาของสมบัติที่เราไม่ได้จะใช้บ้านหลังเนี้ย หลังใหญ่ไปไว้บ้านซัมเมอร์ค่ะพี่ๆแต่มันผิด แนวผิดกฎไปหมดเลยจ้า summer house ก็ไม่เสร็จอะไรก็ไม่เสร็จนะคะก็ ค่อยๆทำไปค่ะพี่ๆไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็เราทำเองไม่ได้เนาะบางอย่าง อุ้มตำไม่ใส่กระเทียมนะคะเพราะสามีไม่กินกระเทียมเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไร ก็เพราะว่าถ้าเราใส่กระเทียมไปนะคะเราก็จะได้ มีปัญหากับคุณสามีแต่ถ้าไปกินกับข้าวในร้านอาหารแล้วมันมีกระเทียมอย่างนั้นอะคือเขาต้องกินเขาไม่ว่าแต่ว่าถ้าอุ้มมาตำในบ้านเรากิน มันอันไหนที่มันเลี่ยงได้และมีปัญหาด้วยกันน้อยอะอุ้มก็เลี่ยงนะคะพี่ๆ เราก็กินหอมหัวใหญ่กิน หอมเปรย์กินกุ้ยช่ายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งกลิ่นมันก็ไม่แรงเท่ากระเทียมเนาะ ซื้อมาเมื่อวานวันนี้ตำ บางอันมันก็เริ่ม ปลายมันจะเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะพี่ๆมันเหี่ยวเร็วเพราะว่าอากาศมันร้อนมากนะคะ จะกินให้หนำใจเป็นตำถั่วที่อยากกินมา แบบ หลายเดือนแล้วค่ะพี่3 เดือนแล้วไม่ได้กินสะใจเลยนะคะมาค่ะวันนี้ กินแบบป่าเถื่อนป่าเถื่อนจ้า ตำถั่วขาว โอ้ ชูรส อุ้มก็หิ้วมาจากเยอรมันด้วยจ้ะเด้อน้ำตาลก็ที่นี่มี ปลาร้าใส่2อย่างเลยทั้งปลาร้าอย่างนี้น้ำ แล้วก็ปลาร้าที่เขาปรุงมาแล้ว อันนี้ยังไม่ได้เปิดบริสุทธิ์นะคะพี่ๆส่งมาจากสวีเดนนะคะ ที่สวีเดนขายปลาร้าถูกมากแตกต่างจากเยอรมันเยอรมันถ้าเป็นรุ่นนี้นะ เขาขายขวดอยู่ที่ 5-7 ยูโรนะคะ แต่ที่สวีเดนขายขวดละ3ยูโรไม่เกิน4เลิศไหมคะเลิศมากพี่ดำก็จะส่งมาเป็นแบบ 7-8 ขวด 7-8 ขวดอย่างเงี้ยค่ะ นางกลัวน้องอด <laughs> ก็ไม่มีอะไรกิน อันนี้ก็เป็นน้ำปลาอุ้มก็หิ้วมาจากเยอรมันเนาะ เอ้ยมีอะไรอีกอ่ะตามก่อนค่ะพี่ๆเดี๋ยวจะไม่ได้กิน หิวแรง มาค่ะ ช่างเขามาวัด บ้านซัมเมอร์นะคะ เขาจะทำเขาเรียกอะไรนะ เขาจะฉาบอะค่ะพี่ๆเรียกภาษาช่างไม่ถูกอีกแล้วปึกขนาด มาค่ะมาค่ะตำถั่ว เดี๋ยวจะดูนะคะว่าสีสันน่ากินบอ ตามไปค่ะตามไปค่ะ <laughs> ช่างคนนี้เขาเคยมาทำบ้านหลังใหญ่นี้แล้วค่ะ แล้วเขาจะมาทำซัมเมอร์เขารู้จักเราแล้ว เขาไม่แปลกใจหรอกว่าอุ้มนั่งคุยอะไรคนเดียว นี่มาค่ะ อุ้มจะใส่ไอ้นี่นะคะพี่ๆอุ้มมีมะขามเปียกอยู่แต่อยู่ลังไหนไม่ทราบเหมือนกัน อุ้มจะใส่ มะนาวเหลืองนี่นะ แล้วก็มะเขือเทศก็ เนี่ยให้ดูถาดอุ้มก่อน มะเขือเทศ อุ้มก็จะใส่เอาทุก สายพันธุ์เลย อุ้มจะใส่ไป อันนี้ก็พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ค่ะพี่ๆ มะเขือเทศเหลือง แล้วก็มีเชอรี่นะคะอ่ะจะใส่ไปให้หมดเลยค่ะเนาะ แต่ตำให้มันละเอียดก่อน ตำไปจ้า มากินข้าวด้วยกันเนาะพี่ๆเนอะ อยู่คนเดียวค่ะ
Ovo može, a ovo je što se onaj sad primio, on će to ovako da. To je već odavno bilo garažu i ceo krov za 10 dana. Tako da, ne.
เทแล้วค่ะ โอ้ย หอม จัดการไปค่ะ
Ili žuto ili svetlo sivo, ne znam
ขนมจีน โอ้ย
Svetlo žuto ili svetlo
แคบหมู
A ovo dole može da bude sve
โอเคค่ะพี่ๆ แคบหมู
Ovo će se skinuti, neke će se tu.
พร้อมไส้กรอกลูกชิ้นทอด โอ้ย มาค่ะพี่ๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ กว่าจะได้กิน อันนี้คือถั่วลิสง เพิ่มไปเพื่อความฟิน อันนี้คือหอมนะคะ หัวใหญ่ที่อุ้ม แช่น้ำเกลือนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูไปนิดเดียวค่ะ เผื่อเขาจะได้กลิ่น มันจะได้ไม่ฉุนจนเกินไปเนาะ หอมหัวใหญ่ที่เนี่ย กินกับเป็นผักเคียงได้เลยค่ะพี่ๆ เพราะว่ามันจะไม่ฉุนจนขึ้นจมูกเหมือนต้นหัวหอมหรือว่าหอมหัวใหญ่ที่เยอรมันเนาะ มาค่ะ มาค่ะ หิวโหยมานานมาก ไม่ได้กินขนมจีนมา3 เดือนกว่าแล้วค่ะพี่ๆ คือแบบ อันที่จริงอุ้มอยากกินเป็นขนมจีนแบบตีนไก่อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวอุ้มต้องไปหาว่า ถ้าแถวเนี้ยมีตีนไก่มีเครื่องในไก่อะไรขายบ้างเดี๋ยวอุ้มจะพาวันหลังจะพาพี่ๆมากินขนมจีนตีนไก่ค่ะโอ้ยนี่นะคะตำถั่วเหลืองที่เม็ด มันไม่ใช่ถั่วเหลืองอะ่ะมันเป็นถั่ว เหมือนถั่วฝักยาวบ้านเราค่ะพี่ๆแต่มันเป็นสีเหลืองเนาะ แล้วก็ตำออกมามันก็จะได้เป็นสีอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยไม่แพ้ถั่วบ้านเราเลยกริบกริบกรอบกรอบเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราเด็ดมาแล้วแล้วเราไม่ได้รีบตำวันสองวันอ่ะมันก็จะเป็นฝอๆเหมือนถั่วฝักยาวบ้านเราเลยค่ะพี่ๆเนาะ ชิมค่ะชิม พี่ๆรู้สึกว่าเหมือนอยู่เมืองไทยค่ะ รู้สึกฟิน ฟินอย่างแรง ชิมพริกเผ็ดบ้านนี้นะคะ เผ็ดมากนะคะชิม ขึ้นจมูกเลยค่ะพี่ๆเผ็ด ว้าว มะเขือเหลืองน้อย รสชาติแซ่บอีหลี หอมหัวใหญ่ แคบหมู ลูกชิ้นทอดพี่ๆเอาอะไรอีก ต่อไปก็ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะว่าอยู่ไหนเราจะอยู่ยากมันอยู่ลำบากเนาะมันก็เราต้องดัดแปลงอะค่ะพี่ๆ ลูกชิ้นทอดอะ
Prijatno.
Prijatno.
มาละ ขัดจังหวะตลอดเวลา เราถูก <laughs> จู่โจมค่ะพี่ๆ อุ้มก็เลยมา ในครัวในห้องส่วนตัวของเราดีกว่าข้างนอกมันร้อนด้วย ช่างเขามา นั่นแหละค่ะที่อุ้มบอกว่าเขาจะมาฉาบอะไรให้นั่นแหละเขาคุยกับแฟนอุ้มข้างนอก เขาก่อกวนเราค่ะอุ้มก็เลยแบบหนีมาในบ้านดีกว่า นี่ เนี่ยค่ะอุ้มชิมมือแล้วนะพี่ๆเนี่ยค่ะ มันก็จะหวานๆมันจะฉุนนิดๆมันจะไม่ถึงกับ ขึ้นจมูกค่ะพี่ๆแล้วมันก็จะได้ความหวานความกรอบแล้วก็ความเผ็ดๆของหัวหอมใหญ่นั่นเอง พริกหวานบ้านนี้นะคะ ไอ้นี้จะไม่เผ็ด เนื้อมันจะแบบ หนาๆกินแล้วมันหวานกรอบๆ ขนมจีนจำมือ แซ่บค่ะแซ่บมาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวด้วยกันค่ะ มากินข้าวมื้อเที่ยงด้วยกัน ที่เซอร์เบียนะคะ อันนี้พริกเผ็ดสลบ เผ็ดมากพี่ โอเคไปแล้วค่ะเผ็ดมากไปแล้วค่ะไปหาน้ำดื่มก่อนนะคะไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเผ็ดมาก ต้องกินนมแล้วเผ็ดมาก ต้องหานมมากินเผ็ดมาก เผ็ดค่ะเผ็ด ไปแล้วค่ะ